จงมองโลกในแง่ดี เพราะการมองโลกในแง่ดีนั้นจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น มีความสุขมากขึ้นค่ะ วิธีง่ายๆในการมองโลกในแง่ดีก็คือ ข้อที่ 1 ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส ถ้าเกิดปัญหา เกิดอุปสรรค เกิดขึ้นในชีวิต ให้เราขอบคุณ ถือว่าเป็นของขวัญ เพราะว่ามันจะสร้างให้เรานั้นเป็นคนเก่ง เป็นคนยอดเยี่ยมมากขึ้น เพราะเราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดความล้มเหลว หรือว่าวิกฤตที่เกิดขึ้น เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองเรื่อยๆ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถค่ะ ข้อที่ 2 อยู่กับความเป็นจริง ความเป็นจริงในชีวิต ยอมรับเราเป็นใคร มีความสามารถอะไร มีจุดเด่นอะไร มีจุดด้อยอะไร เมื่อเรารู้จุดเด่นเราพัฒนาให้ดีขึ้นมากขึ้น หรือจุดด้อยของเรา เราเรียนรู้ศึกษาแล้วก็พัฒนามันขึ้น นั่นก็คือมันจะทำให้เรานั้นมีความชำนาญ มีความเก่งมากขึ้นค่ะ ในข้อที่ 3 ยิ้ม ยิ้มกับตัวเองค่ะ การยิ้ม การบอกรักตัวเอง การภูมิใจในตัวเอง มันจะสร้างพลังงานอย่างหนึ่งให้เกิดขึ้นกับตัวเรา เราจะเป็นคนที่กล้าคิด กล้าทำ กล้าพูดมากขึ้นค่ะ ยิ้มให้ตัวเอง เป็นการส่งเสริมหรือว่าเป็นแรงพลังงานให้กับตัวเราได้ง่ายๆนะคะ ข้อที่ 3 ยอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศ อากาศร้อนหนาวอย่างนี้ เราไม่ต้องไปใส่ใจมากนัก เรายอมรับในจุดนั้น ไม่ต้องไปโทษ ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปหงุดหงิด ยอมรับในสิ่งนั้น แค่นี้จิตใจเราก็จะดีขึ้นเนาะ ในข้อที่ 5 ก็คืออยู่ท่ามกลางคนที่คิดบวกค่ะ คนที่คิดบวกจะทำให้เรารู้สึกดี มีความสุข เพราะเขาคิดในสิ่งดีๆ แล้วสิ่งดีๆ มันก็จะเกิดขึ้นกับตัวเขา กับตัวเรา ถ้าเราอยู่ในกลุ่มคนที่คิดบวกเสมอ อะไรอะไรดีๆ มันก็จะเกิดขึ้นค่ะ เราคิดบวกอยู่เสมอเหมือนกัน ในข้อที่ 6 ก็คือยอมรับความเป็นจริง เป็นธรรมชาติของชีวิต เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นเรื่องธรรมดา ถ้ามีเรื่องเศร้ามีเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราต้องยอมรับในความเป็นจริงนั้น เราจะไม่ต้องระทมทุกข์ได้นาน สิ่งสำคัญใจของเราค่ะ ใจของเราต้องคิดดีพูดดีและทำดีเสมอ สิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้น เรามองโลกในแง่ดี สิ่งดีๆก็เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ครูถาจากเพจ ครูถาพลังแห่งการคิดบวกและภาษาอีสาน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ